คือเป็นทั้งไทรอยด์เป็นทั้งไวรัสตับอักเสบบีนะคะไวรัสตับอักเสบบีนี่เป็นมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วนะคะไม่คิดว่าออค่าตับนี่จะลดลงนะคะเออชื้อไวรัสตัวของไวรัสที่อยูใ่ในเลือดของเรานะไวรัสตับอักเสบบีนะ่ะตั้งเป็นพันสี่ร้อยนะคะจากพันสี่ร้อยเหลืออยู่สามร้อยห้าสิบค่ะถ้าร่างกายขอ,ของเราแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน คือเชื้อไวรัสตัวนี้ก็สามารถที่จะหมดออกไปจากร่างกายของเราได้โดยที่เราไม่ต้องกินยานะคะทุกคนดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจนะคะแต่ไทรอยด์ทุกวันนี้คุณหมอไม่ให้กินยาแล้วนะคะเป็นไทรอยด์มาสี่ปีนะคะไทรอยด์มาสี่ปีแต่ทุกวันนี้คุณหมอบอกไม่ต้องกินยานะคะ่ะ แต่เราก็ไม่ได้บอกไมมม่่่ไไไได้ปบอกหมอนะะคว่าเราดื่มอะไรเรากินอะไรนอกจากยาคนหมอนะคะเราไม่บอกนะคะพอไปตรวจหมอเขจะนัดแต่คนที่เป็นไทรอยด์เป็นอะไรเขาจะนัดทุกๆสามเดือนช่แต่เรารู้เรารู้ตัวเราเองว่าเราดื่มอะไรอยู่เรากินอะไรอยู่เรามีอาหารของเราค่ะอาหารเซลล์อาหารเซลล์ของเรานะคะที่ไปซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายของเราแล้ว เราสุขภาพดีขึ้นเราไม่ต้องกินยาแล้วค่ะทุกคนไทรอยไม่ต้องกินยาเนี่ยค่ะทุกคน